ไม่มองอะไร ฮะมองอะไร ไหนโอ้ยจะไปเล่นกับเขาไม่ได้หนูยังเล็กอยู่ นู่นหนูเล็กอยู่เนี่ยเขา ก็ ไหนก็เด็กในหมู่บ้านเขาเล่นกันหนูยังเล็กอยู่หนูยังเดินไม่ได้เลยเนี่ยหนูต้องนั่งรถเห็นไหมเนี่ย จะให้ลุงพาไปยังไงมันแดดมันก็ร้อนเนี่ยข้างนอกเห็นไหมฮะ ก็รู้แล้วว่าแดดร้อน นะเถียงอีกเถียงอีก ไหนก็รู้ว่าแดดร้อนหนูจะ หนูจะโวยวายใส่ลุงทำไมก็แดดมันร้อนหนูไปไม่ได้เอาไว้ตอนเย็นนะลุงพาเดินเที่ยวเนาะ เย็นพาเดินเที่ยวแล้วไปถ่ายวีดีโอด้วยดีไหมล่ะ ดีไหม เหมือนดีไหมเหมือนวันพุธที่แล้วไง ลุงก็ถ่ายวีดีโอให้หนูไง นะ เอาอย่างนั้นเนาะ งั้นไหมล่ะ ทำท่าไม่คุยกับลุง อยากจะไปเล่นเห็นไหมได้ยินเสียงเด็กข้างนอกเลยเอาละ เอาละอยากไปเล่นอยากไปเล่น แล้วเล่นอะไรดีนั่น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 เห็นเด็กเสียงเด็กข้างนอกไม่ได้หรอกเล่นอยากจะเล่น เนาะนอนก่อนเนาะค่อยเล่นเนาะ นั่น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 สนใจสนใจสนใจเขาแหละ สนใจสนใจ <laughs> อ่ะพอแล้วเนาะจบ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 เราจะเล่นตอนเย็นทีเดียวเลยเนาะโอเคไหม โอเคไหม โอ้โห